ประกอบด้วยใครบ้างคะ
ท่านนายก
ท่าน
ท่านอธิการดร.สุปานีนะครับชุดแรกครับชุดแรก
เป็นชุดแรกเป็น ท่าน ปานีนะคะ
นี่แหละครับสามท่านนะครับท่านขยับเข้ามาข้างหน้าหน่อยครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหม
เดี๋ยวเราฟังสัญญาณกันก่อนนะคะ
เอาละครับเซตศูนย์ทุกอย่างหมดนะครับนับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปแล้ว ขอให้มีความสุขกับการวิ่ง ขอให้โชคดีเอาละครับชุดแรก
สู้ๆค่ะขอปรบมือให้ด้วยนะคะกองเชียร์กองเชียร์
โอ้โห เลิกงามยามดี แฟนซีที่หลังแล้วกันนะแฟนซีอย่าเพิ่งไปนะ แฟนซีจ๋าแฟนซีอย่าเพิ่งไป
ขอเชิญชุดที่สองนะคะ
แฟนซีเอาไว้เดินชุดสองดีกว่า เบาๆเบาๆ เอาเดินดีกว่านะแฟนซีนะ เอาเป็นชุดสองเอาเบาๆ 2.5
เอา ขอเสียง5 กิโลหน่อยอยู่ไหนคะ5 กิโล
อ้าวมาแล้ว5 กิโลนะครับ ดร.พัตมาดร.อรุณศรี แล้วก็ อีกท่านหนึ่ง ครับ
นอตกรุงเทพมินิมาราธอนสู้ไหมคะสู้ไหม5 กิโลสู้ไหมคะ
โอ้โห
สู้สู้ วิ่งน่าดูเลยวิ่งน่าดู
ดูท่านผู้บริหารบนนี่ดูคึกคักน่าดู อัพ
อ่ะขอชูมือหน่อยอะดอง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 หน่อย
อัพ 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 อัพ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 
ใครชูมือนะคะเข้าวินก่อนเลยค่ะ
เว้นระยะให้เขาหน่อย เฮ้ย ครับ
อ้าวอะดองดองดอง
นี่เดี๋ยวสเก็ตข่าวได้นะครับวันนี้
เอาโยกหน่อยโยกหน่อย5 กิโลโยกหน่อยอ้าวดนตรีหน่อยดนตรี
นี่ก่อนที่จะออกสตาร์ทครับคึกคักขนาดนี้ครับชาวกรุงเทพ ขอบคุณนะครับทุกท่าน ครับ
ขอเสียง5 กิโลข้างหลังด้วยค่ะสบายดีไหมคะ
ถ้าพร้อมบอกนะครับ อ้าวพร้อม 8 9 ไปครับ โอเคครับพร้อมครับโอ้โหขอให้โชคดีครับทุกท่านครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ขอรอยยิ้มหน่อยครับรอยยิ้ม
ส่งยิ้มหน่อยส่งยิ้ม
นี่ขอบคุณครับ
ส่งยิ้มหน่อยค่ะส่งยิ้มหน่อยค่ะ
อ้าว
ขอให้ไฟ
นี่
สู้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 
ไอ้ปากกาจู ปิกาจู ปิกาจู เอาเดี๋ยว ระหว่างทางก็ไปถ่ายนักเรียนข่าวเอง
โอ้ ขอเสียง 2.5 กิโลหน่อยค่ะ
แฟนซีมาแฟนซี ชุดแฟนซีอยู่ข้างหน้าเลยครับ ไป
2.5 กิโลข้างหลังข้างหลังขอเสียงหน่อย
เอาพร้อมเดี๋ยวให้แฟนซีเดินไปก่อน
นักกีฬา 2.5 ไม่ใช่เหรอคะ
คุณโอรสีครับเดี๋ยวนะอยู่ไหน เอาเดี๋ยวเราจะให้แฟนซีเดินก่อนนะ นักเขียนข่าวพร้อม แฟนซีครับ ไม่ เอาแฟนซี ข้างหลังอย่าเพิ่งเดินนะแฟนซีเชิญจ้าเดินเลยเดินนี่ปล่อยตัวแฟนซีก่อน
สวยๆค่ะสวยๆ
เดี๋ยวเขาจะไปเดินตามถ่ายนักข่าวพวกเราเองนะครับเอาละ
อ้าว
ไปเรื่อยๆแฟนซีไปเรื่อย
น้องชุมชนมินิมาราธอนสู้ไหมคะสู้ไหมโอ้ เอาขอโยกหน่อย เอา โอ้โหรู้สึกว่าท่านรองอาวุโสนะคะจะแบบฟิตกว่าใครเลยค่ะ
เหมือนนักศึกษาเลย เอาพร้อมครับ
เอาขอชูมือหน่อยชูมือหน่อย
10 9 8 7 6 5 4 3 2